มึงจะไปเปิดไหนอะ
ไม่บ้างกันเลย ไม่บ้างกันเลยเพื่อน
มึงฟังนี่นะ
พอมึงเหอะไอ้เหี้ย
เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนเข้าอยู่ช่อง Basky นะครับผม ต้องขอโทษทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ป่วยหนักนะครับเป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิป วันนี้เราก็จะมาลงคลิปกันต่อแล้วนะครับ นายมันไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์ เอาแล้วผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Mod One Piece EP ที่ 2 แล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เรา อยู่กับเพื่อนคนเดิมนะครับไอ้ก้าสุดหล่อกระดอตั้งนะครับ เฮ้ยเสียงมึงหายไปไหนวะเพื่อน โหลเพื่อน
กูไม่พูดกับคนตดเหม็นไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้สัส โอเคครับ หลังจากนี้เราก็จะมาเปิดของหา ผลปีศาจกันแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากที่พวกผมฟาร์มมันไปก็ของก็ประมาณเท่านี้ครับ ตายกันไม่พักเลยนะครับผม โอเคเราจะมาเปิดคนละฝั่งกันนะครับ
แต่แค่นี้ก็บนหัวแล้วนะครับ ไอ้มึงเปิดก่อนเลย ให้มึงเปิดก่อนละ
ได้ ริงริง
ดู
ผลปีศาจอะไรวะ
กู
เดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยผลเอเปะเอเปะ
สวย
เฮ้ย
ได้ของฟามิโก้ด้วยวะ
เจ เสื้อดูฟามิโก้ว่ะกูเปิดบ้าง
เจอกรอบเพชรสวยกว่า เยอะกว่า
ผลปีศาจซ้ำอ่ะไอ้เหี้ยหมวกลูฟี่ว่ะ ที่มันไปเอาผลปีศาจของเอสอ่ะ
เฮ้ยกูได้ฮิโตะ นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยผลแสงว่ะ เอ้ยไม่ใช่ผลพระ
เสื้อบุ๊ก
เย
สวย็
ด
โอ้หมวกขี้อะไรมึงเนี่ยหมวกคนยักษ์ป่ะ
เปิดบ้างเปิดบ้าง กูได้ของกากว่ะไม่กูไม่ดูดวงว่ะไหนเปิดดิ โอ้ แล้วแต่เลย
ไม่คอมเมนต์หน่อยเหรอ
ผลโกมุโกมุ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยของไอ้
ผลไอ้นี่นี่ของไอ้เขาเรียกอะไรวะ
คุมะ
เออ เดี๋ยวดิ้งอ่ะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้รองเท้ามาอันเดียวแบบ คุณโง่เลย เฮ้ย
เฮ้ยได้ผลมากๆได้ผลมากๆเว้ย
อุ้ย ได้ผลของไอ้นี่ของไอ้นี่ เย้กูได้ผลของไอ้นี่อ่ะของไอ้
ฟินิกอะ
มันชื่ออะไรวะ
จำไม่ได้
ตะแดง โอ้โห หมวกเอสว่า
เปิดเถอะ เปิดไปเถอะ เปิดแล้วนะ
กูดูมึงเปิดอยู่
เกมเดียวอ่ะ ได้ผลสายฟ้าไอเมล
เฮ้ยเอาดี
จริง
กูมีเพชรอยู่เพื่อนเอาไป ตะเด้งตะเด้ง
เอ้า
ทำไมกูได้ของซ้ำเลยว่ะ อ๋อไปไหนอะ
เด้ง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 อยู่ดีก็เด้งเนี่ย อะไรเนี่ยไม่
2,000 years later.
เปิดต่อตะเด้งเฮ้ย กูได้ผลของ ไอเนี่ยของ หนวดดำอ่ะ
ใช่เหรอ
หรือ
ไหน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 
นี่
เดี๋ยวเลย
ถือว่ามันไม่น่าโหดนะ ดึง
กูได้เกาะเทพกูได้เกาะเทพ
ไหนไหนไหนโอ้เยเย เย
ใส่ทีเดียวเกาะเต็มอ่ะไอ้เหี้ย
เย
อย่างโหดอ่ะ
เกินไปแล้วเปล่าเกินไปหรือเปล่า
ต้อง enchant ครับต้อง enchant ครับรออะไรอ่ะ
กูได้ผลอะไรมาวะ
กากเก็บไปเลยครับของกาก
เฮ้ยกูได้ดาบอ่ะเพื่อนมึงดูนี่ดิดาบมีฮอกอ่ะ
อะไรอ่ะ ฟุตบอล
มันดาบอันเล็กเองเฮ้ยกูได้เสื้อกูได้เสื้
งัวไปสะกิด ชื่ออะไรชื่ออะไร
อแบบมึงเลยเพื่อนโว้โว้
เฮ้ยสวยของโคตรเทพอ่ะบอกเลยกูบอกเลย
โย โจจีจ้าวิจิจิดีกาดีกา
ไปหลบไป
อินดิกา แล้วเราก็เป็นตระกูลดีเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราเป็นตระกูลดีทั้งสองคนนะครับเพื่อใช้ฮาคิให้ได้นะครับ แล้วก็เป็น เผ่าปลาครับ เผื่อว่ายน้ำ และสิ่งที่ผมสุ่มได้ครับนั่นก็คือ นี่ครับผลปีศาจไคโดเฮ้ย
แค่ใครดูเหรอ
ใช่กูจะใช้ไคโดเพื่อนมึงใช้อะไร
เรียกแป๊บอ่ะ
อุ้ย ผลสายฟ้าไอ้ที่โคตรเท่ เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรน่าใช้ไหม ดาบก็ไม่มีอะไรดีสักอันเลยว่ะ ขอชาร์จหน่อยละกัน เอาชุดมา enchant ได้นะทุกคน สะท้อนได้อะไรบ้างอุ้ย protection IV
โปรที่แค่3เองแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลย
แล้วก็เวลกูหมดแล้ว
เดี๋ยวไปฟัง
กูได้ protection IV แล้วก็สะท้อนอ่ะก็ดีอยู่
นี่ สายฟ้าไปของกูอ่ะ
เอ้ย มึงกินยังกูกินละ
เฮ้ยได้เวลาปล่อยพลัง
โอ้ย แล้วกูแปลงร่างไงเนี่ย
ต้องมีพลังก่อนดิ
ก็มีแล้วนี่
เอ้ยมันต้องมีนี่ก่อนเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไรวะเพื่อน
มานา แต่ไม่น่าเยอะๆก่อน
อ๋อ stamina skill หนึ่งกู มา test
เลเวล 30
ให้ดูนะครับทุกคน
บอกต่อดีกว่า
เอ้าไม่ได้ว่ะ มึงใช้อะไรไม่ได้เลยว่ะเพื่อน มันบอกกูต้องแปลงเป็น dragon ก่อนอะ
A few moments later.
แปลงเป็นมังกรไม่ได้ว่ะ
ก็กูบักอะไรเนี่ยกูบัก
โอ้ยกูแปลงได้แล้วกูแปลงได้แล้ว โอ้ยจิโนไซไอจิโนไซ skill หนึ่งกูมา โอ้ย เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนเลือดกูยิ่งน้อยอยู่ เราพอจะสู้แรลลี่ได้หรือยังวะ อุ้ย warp ได้ด้วย
ตัว ผู้สายฟ้าไงเราอะไรอ่ะ
เกินไปแล้วเพื่อน นอนก่อนไหมนอนกันไหมหรือว่าเราจะฟาร์มเวล
นอนดีกว่า
จิโนไซจิโนไซ
โอ้ยเชี่ยโดนกูไอ้สัส
เฮ้ย
เสียงโคตรดัง
เราอยู่ไหนวะไอ้แรลลี่อะแรลลี่ไปไหนแล้ววะ เราวิ่งมาเจอแรลลี่นะทุกคนแต่เรายังไม่ได้ฆ่ามันนะ
ดูดิ
ซึ่งเราเอาดวงตามาด้วยนะครับแล้วเราก็จะ เรียนรู้ฮาคิจากแรลลี่ แต่ดิ้งเรียบร้อยครับผมเรียนรู้ฮาคิเรียบร้อย
ไอ้สัตว์โดนกูไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
โทษทีเพื่อน เพื่อนเอาดวงตามาเอาดวงตา เรียน
ไปละกูจะตาย
รู้ฮาคิกับแรลลี่ โหผมปิด มังกรเรื่อยๆเลยอ่ะมังกรโคตรกากอ่ะ เฮ้ยเพื่อนมันไล่ยิงมึงเพื่อนเข้าบ้านก่อน เอาดวงตาไปเพื่อน
ไหนอ่ะ
เฮ้ยแต่เวลามึงเดินโคตรเท่เลยนะเฮ้ยเดี๋ยว มึงเข้าบ้านพวกกูมาได้ไงเนี่ย ไอ้น้อง
เสียงโคตรน่ารำคาญ
What the really เฮ้ยใครตีมันอ่ะ
ได้แล้วเว้ย
เรียบร้อย เอานะ3 2 1คาเมคาเมห้า เอามันนี้เพื่อนเอามันนี้
พอได้กูได้ให้คิดก่อนว่ามึงตีกูไม่เข้าเลยว่ะ เปิดมันเปิดมัน
เอามึงไม่ใช้ skill อ่ะเพื่อน ได้ดาบปะ
อะไรอ่ะ ไม่อ่ะ
โอ้แย่จัด
ไปเราเดินไปจุดแพนเถอะ
โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยนี่ตัวที่กากที่สุดในวันพีซ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บนึงนะเอส ขอมาดูตัวที่กากที่สุดในวันพีซ เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ นี่ไง อย่าเก๋าเจ้งไอ้น้อง นี่ไงเอสหนอเอสหนอ ตัวที่ไก่สุดในวันพีซนั่นก็คือบาร์กี้ อย่า เอ้ยทำไมเอสแม่งแรงจังวะ โอ้ย
เฮ้ยโดนกูไอ้สัตว์
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ โอ้เสียงเพลงมาทันทีเลยว่ะ เตึงดึงเมื่อกี้มันท่าของเอสหรอวะ โอ้ไม่เป็นหลุมเลยดีนะกูไม่สู้ที่บ้านเนี่ย ตายยังอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวบัสแป๊บนึง ชาร์จแป๊บนึง กูไม่ได้ยินเสียงมึงเลยเฮีย เสียงมึงโคตรเบาอ่ะ
ใช่วะ
เออ กูจะทำไงเนี่ย
ไม่รู้ดิ เนี่ยกดโชว์เลยกูกดโชว์อ่ะกูกดโชว์อ่ะ นายมันไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์
มีคุยดิ เดียวแล้วมึงอ่ะ
นี่ไงดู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 เนี่ยโดดโชว์อ่ะ นายมันไม่เอ้ยถุย นายมันไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์ ไอ้กระจอกเอ้ย ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เม็ดไอ้ ดอกต้นทานตะวันแมงเพียบเลยอ่ะเหลืองเออเลยอ่ะ
อ้าขี้กูก็ใส่ว่าไดกูตัวใดก็ขอโทษเจ
ชิปเจชิปเจไม่ใช่ control J นี่ไง แล้ว ไอ้สัส มึงจะเอาใช่ไหม เฮ้ย เขามีห้าเอ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงทำอะไรตัวกูอ่ะ
เป็นยังไง
มันมีอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ
กูไม่รู้แต่ว่าแม่งไปเฮ็ด damage ไอ้เหี้ยเรากินมาหน้าโคตรเปลือง
ท่าหนึ่งกูกินมานาจัด
แต่ว่าโคตรแห้งฮามึง
ไปกูพร้อมแล้วเพื่อนกูพร้อมสู้ละ
มาเนี่ย อาคิวยัง
เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่กูบอกมึงว่า มึงมันมีไม่มีพรสวรรค์
ครับ ไปนะครับเราก็ ไปตามดักเรือเลยต่อไป
ได้เพื่อน ดักเรือไหนวะ
นี่มึงไปไหนทางซ้ายควาย
รอทีเพื่อน ไหนวะ
ลงไปเลย
เจ็ด นี่มันเรือที่ช่วยชีวิตลูฟี่หลังจากที่ เจอศึกอะไรวะ
กูไม่รู้กูจะฆ่ามัน
ศึก ที่ว่าช่วยเอสไง
รู้จักแค่ว่ากูจะฆ่ามัน
กูโดดขึ้นมาตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเปิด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 
ตัด creeper ระเบิด
เปิดเปิดเปิด เอ๊ะ รับเต็มโชว์อ่ะเฮ้ยมึงวับไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่บนอยู่บน
เฮ้ย มันจะเปิดเราปะเนี่ย
เปิดดิรออะไรอ่ะ มึง
น้อง
จะเปิดกูเหรอมึงจะเปิดกูเหรอไอ้สัส
โอ้ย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 เจอรูม
กูลอยได้กูลอยได้
โอ้ย โดน skill มึง คอมกูค้าง
<laughs> กูยังชอบเลยไอ้เหี้ย
เข้าใหม่แป๊บทุกคน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันโง่เพื่อนมันโง่มันตกน้ำเพื่อน มีฮอกตกน้ำดังแอ๊ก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 อยู่นี่เพื่อน
ฆ่ามันฆ่ามัน
โคตรทีในน้องพวกพี่มัน เผาเงือกเว้ย
ดาบตีพ่อดาบตีพ่อ
ถือว่า ไม่ทำร้ายเองแล้วกันนะเพราะเองว่ายน้ำไม่เป็น กินผลปีศาจแล้วว่ายน้ำไม่ได้เหรอโคตรโง่นี่นี่นี่มึงรูมทำไมมึงรูมทำไม รูมเหรอมึงรูมเหรอ มีฮอกมีฮอก เอ้ยไม่ใช่มีฮอกกูหลงอีกแล้ว ไม่เห็นได้ดาบมันเลยเพื่อนมึงตีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาละกูนึกว่ามันยังไม่ตาย
ซื้ออ๋อกูยังไม่แปลงเป็นมังกรกูใช้ skill ไม่ได้ ตอนนี้เสียงกูจะเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว เฮ้ยเอ้ย warp ได้คนเดียว ถ้างั้น กูต้องหาวิธีออกแล้วนะ อียา
เอ้ยกูติด
เปิดประตูให้กูดูนี้
กูติดกูติดช่วยด้วยกูติด
เรียบร้อย ติดไหนวะ
กูติดกำแพง กูจะตายไอ้เหี้ย
กูช่วยมึงเองเพื่อนกูช่วยมึงเอง ไอสัตว์กูสามาช่วยแม่งทีพีหากู
กูจะตายสัตว์กูท่าน
ไปหาบอสอีกสักตัวหนึ่งไปเพื่อนไป
มาหน้าไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ
ตรงไหนวะ
หน้าเรือเนี่ยมาหน้าเรือ
กูอยู่หางเรือนี่หว่า เฮ้ยแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนมันมาอีกแล้ว
แม่งกูจะเลิกเล่นเกมกับมึงอีกตลอดเลย ไอ้เหี้ย
ไปไป
โคตรขมคอไอ้สัตว์
ไอ้สัส กูไม่ตัดออกเลยนะกูบอกแค่นี้แหละ เอ้าหายไปไหนวะ
เอ้าทำไมกูเห็นมึงค้างอ่ะ
มึงไม่เห็นตัวมึงวะ
กูเห็นตัวมึงอะค้าง
แต่กูไม่เห็นตัวมึงอ่ะ
2 hours later.
มา กูขอใส่ skill ทุกอย่างใส่มึงแล้วกันนะไอ้น้อง skill กูคืออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย stamina ไม่พอกูโดน skill มึงไอ้เหี้ยหยุดยั้งไว้ เจ้ามันไม่ใช่พระเจ้า
ไม่ไหวแล้วนะ
เจ้าไม่ใช่พระเจ้า
กูไม่ไหวแล้ว
มึงมันไม่ใช่พระเจ้าเอเนล
อ้าวแม่งใส่พลังอะไรอีกอย่างวะ
เอ้ยมันแปลงร่างแล้ว เองมันไม่ใช่พระเจ้าเอเนล โอ้รถจังเร็ว
ไอ้กาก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 
รถจังเร็ว รถจังเร็ว ไอ้กระจอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉีดแม่งเลย ใครมันเอิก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 แถวนี้วะ ตัวกูเหรอไม่น่าใช่ ได้แล้วเพื่อน เย็ด
ไงเกาะมันไง
ไอ้นี่นี่เปล่ามันไอ้ที่พี่เป็นตีกลองเปล่า
ตีหน้ามึงอะ
เฮีย
ไปไหนไปไหน
ไปต่อเหรอ มึงจะไปสู้ต่อ
ไปวิ่งไปตามเรือกูว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแหละ
แม่งไอ้นี่กูหมดเลย stamina บอกแล้วมึงมันไม่ใช่พระเจ้าเอเนล พวกกูอ่ะ พระเจ้าซีด
โอ้ยิ่งหาพ่อหาแม่มึงสิวะกูตกเลย
วิ่งตรงมาด้านหน้าโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทางขาดกูเกือบตาย
ส่งไปทางใดของมึงนี่
ก็ตรงจาก ที่มึงบอกไง
หาเรือป่ะนี่
ใช่ใช่
แล่นผ่านหาเรือมา
ไม่มีอะไรเลยเพื่อน
แล่นไป
ไม่มีอะไรเลย
กูวิ่งไปดีควาย มึงคิดว่าสมบัติมันหาเจอง่ายขนาดนั้นเหรอวะ
โอ้ย สมบัติของเราคืออะไรวะเพื่อน
ปัดไปอ่างทองเว้ย
ฮะ
ปัดไปอ่างทองไอ้เหี้ย
บัตรไปอ่างทอง
ตั๋วพรีเมียมอ่ะไม่รู้จักเหรอ
ตัวพี่เพียม
สิ่งที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน
โฮ้ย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 เพื่อน เจอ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 
ว่า เจอเลยเจอเลย
ไอ้ดาวฟามิงโก โดฟามิงก้า
เหี้ยอะไรของมึงอีกแหละ
โดฟามิงโก
ใส่มันดิรออะไรอ่ะ
เออเออเออใครยิงกูกูจะตาย กินแอปเปิลทองก่อน กูโดน skill มึงอีกแล้วหยุดนิ่ง ขอกูใส่ skill บ้างเถอะวะ นี่ไง มังกรขย้ำ อ้าวมึงไม่เป็นไรเหรอวะ
อ่าเสียงโคตรดังเลยเหี้ย